สวัสดีครับ โอ้ มีการเสยผมก่อน สวัสดีครับ วันนี้พร้อมเดินทางนะครับ เดินทางกับจังหวัด อย่าพึ่ง เดินทางจังหวัดมุกดาหารด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้ว ผู้โดยสารมีกี่คน อ่ะ ดู
สวัสดีค่ะ
นี่ พร้อมกันทุกคน ดูบรรยากาศก่อน
บรรยากาศตอนนี้
เนี่ยเครื่อง
พร้อมแล้ว
จะออกเลย
ตอนนี้พร้อมที่จะ
เดินทาง
เดินทางเป็นที่เรียบร้อย รอเครื่องบิน
ออก
มารับ ประมาณ 11 โมงกว่าๆ นะครับ อันนี้เราก็มาอยู่ในที่เขาให้พัก ดูดิ ไม่รู้จะได้ขึ้นเครื่องไหน
ห้องน้ำก่อนเลย
เนี่ย
ขอบคุณสำหรับการรอคอยครับ ขณะนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารในโซนที่ 1 ครับ โซนที่ 1 และผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านครับ ช่วยออกเดินทางไปยังนครศรีธรรมราช
บรรยากาศคนก็ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าช่วงโควิด
ตามอัธยาศัยและประตูทางออกหมายเลข
ให้ดู
51 ขอบคุณครับ Thank you for waiting, and now we would like to invite passenger in zone 1
ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีช็อตเด็ดๆ ดีๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
Please board at gate number
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสาร
เปิดหน้าโชว์หน่อย ผู้โดยสาร
หน้าโชว์หน่อย หน้าสวยๆ
ผู้โดยสารสำหรับผู้ที่โดยสารจะไปพร้อมกันวันนี้มีครบ พี่น้องสามพี่น้องสองสี <laughs> โอเค
พี่น้องคนละนามสกุล
สามพี่น้อง คนละนามสกุล
นามสกุลเดียวกัน
สามพี่น้องสามนามสกุล
ใช่ ถูกต้อง
น่าถือไว้ดี ถึงแล้วร้อยเอ็ด โอ้ยร้อนแดด เพิ่งมาถึงร้อยเอ็ดเนี่ยบรรยากาศ
เขาได้ร่มด้วย ถึงร้อยเอ็ดนะคะ
ถึงร้อยเอ็ดเลย ดูสาวๆร้อยเอ็ดเรียบร้อย
สาว สาวสาวสวย กลัวดำกลัวดำค่ะ บางคนกลัวดำนะคะใช้ร่มค่ะแดดไป
บรรยากาศ เหนื่อยพูดไม่ออก
แล้วก็หา หัวก็
รบกวนลงชื่อที่โต๊ะนะครับภาพกล้องนะครับ ขอขอบคุณในความร่วมมือนะครับ และขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ครับสวัสดีครับผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ขอความร่วมมือผู้โดยสารนะครับ สแกน QR code นะครับไทยชนะนะครับ เพื่อทำการเช็คอินนะครับ และแสดงกับเจ้าหน้าที่นะครับตรงวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ
สวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่านท่าอากาศยานร้อยเอ็ดยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ด 11 บุญเมืองงามเรือนงามพระสงฆ์ใหญ่พระในสาเกตบุญพระเวทประเพณีมหาเจดีย์ชัยมงคล
ส่วนผู้โดยสารท่านใดที่สแกน QR code ไม่ได้นะครับหรือโทรศัพท์มีปัญหานะครับ รบกวนลงชื่อที่โต๊ะนะครับภาพกล้องนะครับ ขอขอบคุณในความร่วมมือนะครับและขออภัยในความ
งามเหนือเงินบุญพลานชัยเขตบ่ไกล
มาติดต่อกับเจ้าผู้ใหญ่ อ๋อเคย เดี๋ยวก่อนนะ
ไปไหนคะ
ไปคำชะอีหนองสูง
คำเชยีหนองสูง
ขึ้น
จ้าจ้าแล้วบ่
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้เดินทางออกกำลังออกจากสนามบิน ร้อยเอ็ด เข้าเมือง ไม่ได้เข้าเมืองนะก็คือถึงแยกแล้วก็ไปโพนทอง
เอาไป
เนี่ยบรรยากาศก็ อย่างนี้แหละอย่างที่เห็น
ตาตั้งหนาวแม่น
แล้วก็เบิ้งบรรยากาศริมๆข้างหน้าไป
กำลังจะเดินทางออก จะไป อำเภอโพนทอง เส้นโพนทองแล้วก็บัวขาว โอเค เนาะเดี๋ยวพอ ลงก่อนแป๊บหนึ่ง กดตรงนี้นี่
รถไหนคะ
เอาตัวนี้มันเปิดหรือยัง
เปิดแล้ว สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวถนนเส้นใหม่ที่เขาใช้กันแล้วนะครับ อันนี้จะดู จะเดินทางมาจาก บ้านที่มาถึงบ้านนะคือ บ้านเราอยู่แล้ว แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีป้ายเนี่ยฮะ เลี้ยวไปมุกดาหาร นะครับ ว่ามันจะขับสนุกหรือเปล่า นะครับตอนนี้ เห็นสองภาพจะเห็นพยาน อันนี้เริ่มต้นจาก เริ่มสตาร์ทจากบ้าน จะเข้าอำเภอนะถ้าตรงไปนี่เป็นอำเภอแต่ทีนี้เขาทำถนนตัด สี่เลน <coughs> สี่เลนใหม่ตัดแล้ว เราก็ต้องเลี้ยวขวาเพื่อที่จะ ไปกลับรถ เรารอดูวิวทิวทัศน์สองข้างทางดูนะครับ ว่ามันจะขับสนุกหรือเปล่า ขับรถช่วงนี้ แต่คาดว่ามันคงจะสนุกน่าดูเลยนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เลี้ยวเข้าบ้านโคกประวาย อันนี้ก็ ถ้าจะกลับรถไปทางกาฬสินธุ์เนี่ยก็กลับตรงนี้ แต่ว่า เรายังไม่กลับเราจะไปกลับหลังจากขึ้นสะพาน บ้านหนองบง
ใช่หนองบง
บ้านหนองบง แล้วก็หนองเอี่ยนก็ถึงมุกดาหารแต่ว่าเราไม่ได้ไปถึงโน้น จะมาถ่ายคลิป ขับช้าๆขับรถ กินลมชมวิว
ตอนเย็นๆ
ตอนนี้แค่นั้น แล้วจะกลับไปทาง คำชะอีแต่ไม่รู้ว่าจะไปไกลได้แค่ไหนนะครับ ตามมาดูเลยครับ เสียง
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ขยับ
วิวสวย วิวสวยมากค่ะ
ขับรถฉิวเลยครับ รถน้อย
ถนนสี่เลนสวย
อันนี้บ้านน้อง
น้องอีหมอนน้อง
น้องอินหมอน
น้องอินหมอน ตามป้าย
จะขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานก็ลงหนองบงนะครับแล้วก็ลงหนองเอียนเลย อันนี้ก็เป็นถนนสายหมายเลข12เดิม ที่เขาทำ เสร็จก่อนแล้วสร้างเสร็จก่อนแล้ว
สะพานแล้ว
ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการ แต่ว่าเขาให้วิ่งได้แล้ว
ยังบ่ทันได้เปิดใช้ สะพานขึ้นแล้วค่ะ เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เริ่มขึ้นสะพานแล้วเด้อค่ะ สิไปมุกดาหารเนาะ ขึ้นสะพานนี่ค่ะ
สะพานเลย แต่ถ้าจะเลี้ยวกลับก็ต้องกลับใต้
ใต้สะพาน นี่นะคะ ขึ้นสะพานแล้วค่ะ โอ้ สวยมากเลย รีวิวสวย บ้านเฮาคักเด้อค่ะ ปีนี้ บ่คือสมัยก่อนเด้อค่ะ มาเลย
หินแห่ขี้ดินแดงกุ้ม
อำเภอคำชะอีเฮาก็เจริญเลยเด้อค่ะ พี่น้อง มาโลด ถนนสี่เลนเฮ็ดคัก งาม
จะกลับรถ หาที่กลับรถ
หาที่กลับรถ
ไปค่ะ มุกดาหาร
มุกดาหาร 31 กิโล
31 ดงหลวง 30
มีสะพานลอยพร้อมเด้อค่ะ นี่ข้ามแถวโรงเรียน เขตชุมชน โรงเรียนบ้านหนองบง นี่มีสะพานลอยนี่ค่ะ สีเหลืองๆ นี่ เจริญค่ะ
สะพานลอย
มีสะพานลอยหนองบง นี่หนองบงค่ะ
ก่อนถึงโรงเรียนหนองบง
นี่นะคะ หนองบงนะคะเด้อ เฮาอยู่บ้านหนองบงกะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ
คอมเมนต์มาได้เยอะๆ คอมเมนต์ คอมเมนต์
นี่กะสิเข้าบ้านหนองเอียนค่ะ หนองเอียน
ทุ่ง
บ้านหนองเอียนทุ่ง
หนองเอียนทุ่ง ก็ทุ่งนางหนาย
หนองเอียนค่ะ หนองเอียน บ้านหนองเอียน
บ้านหนองเอียน แต่ว่ารู้กันในนามหนองเอียนทุ่ง เพราะหนองเอียนสองหนองเอียน หนองเอียนดง หนองเอียนทุ่ง
เลี้ยวขวากะเลี้ยวซ้ายนี่สิไปบ้านเหล่าค่ะ ตำบลบ้านเหล่า
อำเภอคำชะอี
นี่ ถ้าเฮาเลี้ยวมาทางเลี้ยวซ้ายนี่เข้าตำบลบ้านเหล่าค่ะพี่น้อง ตำบลบ้านเหล่าเฮากะ ถ้าเบิ่งคลิปเบิ่งนี่กะกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ
ถึงหนองเอียนแล้วค่ะ หนองเอียนแล้ว หม่องน้องไผ่อยู่ในหม่องเนี่ย จำได้
เห็นชัดแจ๋ว
อำเภอธาตุพนม มุกดาหาร